มองการณ์ไกล เผยลิเวอร์พูลตกลงสัญญาล่วงหน้ากับควอนซา หากใช้เงื่อนไขซื้อกลับในอนาคต ลิเวอร์พูลอังกฤษ แม้ว่า JarellQuansah จะย้ายไปร่วมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ แต่ล่าสุดได้มีรายงานเปิดเผยถึงเบื้องหลังการเจรจาที่แสดงให้เห็นถึงการวางแผนระยะยาวอันชาญฉลาดของสโมสรลิเวอร์พูล ข้อตกลงสัญญาฉบับอนาคต ลิเวอร์พูลได้ใส่เงื่อนไขซื้อตัวกลับ หรือ BuyBackClause ไว้ในข้อตกลงการย้ายทีมของควอนซาซึ่งเป็นเรื่องปกติที่สโมสรทำกับดาวรุ่งที่มีแวว โดยเงื่อนไขดังกล่าวมีมูลค่า 60 ล้านยูโร หรือประมาณ 52 ล้านปอนด์ และจะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ปี 2027 เป็นต้นไป แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือรายงานจากลุยส์สตีลนักข่าวจาก Daily Mail ที่ระบุว่าลิเวอร์พูลได้ทำข้อตกลงที่มีอยู่ล่วงหน้า เกี่ยวกับเงื่อนไขของสัญญาในอนาคต กับควอนซาไว้เรียบร้อยแล้ว หากสโมสรตัดสินใจใช้เงื่อนไขซื้อตัวกลับ นี่หมายความว่าหากลิเวอร์พูลต้องการดึงตัวเขากลับสู่แอนฟิลด์ในอนาคต จะไม่มีปัญหาเรื่องการเจรจาสัญญาส่วนตัวอีกต่อไป เพราะทุกอย่างได้ถูกตกลงกันไว้ล่วงหน้าแล้ว เหตุผลเบื้องหลังและการมองการไกล สตีลระบุว่าเหตุผลที่ลิเวอร์พูลยอมขายควานซาก็เพราะมันเป็นจำนวนเงินที่ดี และตัวนักเตะเองก็ต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอทุกสัปดาห์ การทำข้อตกลงในลักษณะนี้ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่สโมสรมีต่อศักยภาพของควอนซาและเป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคต เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ในแนวรับที่เวอร์จิล ฟานไดค์เริ่มมีอายุมากขึ้น อิบราฮิมาโกลาเต้จะหมดสัญญาในซัมเมอร์หน้า และโจโกเมสก็มิใช่ตัวหลักถาวร การดึงตัวควอนซากลับมาในปี 2027 จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง กลยุทธ์นี้ยังถูกใช้กับกรณีของHarveyElliott และ BenDoak ที่ถูกใส่เงื่อนไขซื้อกลับไว้เช่นกัน ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักเตะได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์และเวลาลงสนามอย่างเต็มที่ ในขณะที่สโมสรเองก็ยังคงปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองในระยะยาว
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ